ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาดู Toyota Hilux Revo เป็น model year ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับ เขาก็เปิดตัวพร้อมกับ Fortuner นั่นแหละนะฮะ แล้วก็หลายคนจะเห็นว่ามันมีการเรียกชื่อรุ่นว่า Revo D ในสื่อต่างๆในคลับนะครับ จริงๆคำว่า Revo D เนี่ย มันเป็นเหมือน แคมเปญเนาะนะรถยังเป็นรุ่น Revo Entry Mid High เป็น Z Edition เหมือนเดิม D เนี่ยมันมาจากคำว่า Double Cab ก็คือเขาทำให้ตัว Double Cab เนี่ยมันน่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับ เติมระบบความปลอดภัยนะบางรุ่นอย่างตัว Z Edition ที่ผมจะพาดูเนี่ยได้ช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับ แม้ว่าหน้าตามันยังซิ่งเหมือนเดิม แต่ของเดิมเนี่ยช่วงล่างก็จะธรรมดานะครับ เป็นกระบะแบบกระบะตัวเตี้ยปกติ ภายใต้คำว่า Revo D เนี่ยก็คือรุ่น Double Cab สี่ ประตู มันก็ล้อกับคำว่าดีเยี่ยมอะเนาะมันก็เลยทำให้มันน่าใช้ยิ่งขึ้นอ่ะอย่างตัวนี้นะครับ Z Edition เดิมก็มีอยู่แล้วหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยนะแต่ใน model year ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คุยกับเซลล์ให้รู้เรื่องนะครับว่าของคุณเป็น ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ตัว ยี่สิบสาม เนี่ยเขาเอา shock absorber และสปริงของตัว GR Sport มาใส่ GR ก็คือตัวกระบะตัวท็อปเขา เขาจะมีตัวขับ สี่ สองจุดแปด กับตัวขับ สอง สองจุดแปด นะครับ ตัวขับ สอง เนี่ยมันจะเป็น low floor นะฮะ ตอนนี้นะครับใน Z Edition เอา shock absorber กับสปริงเข้ามา ยังเป็น twin tube เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ปริมาตรหน้าตัดนะฮะตัว diameter ของตัวกระบอกโช้คเนี่ยมันใหญ่กว่าปกติทำให้ปริมาณน้ำมันไฮดรอลิกในตัวกระบอกโช้คเนี่ยมันมากกว่าตัว Z เดิมนะฮะแกนยังเท่าเดิมนะครับสำหรับตัวแกนโช้คแต่น้ำมันที่มันมากยิ่งขึ้น มันก็จะได้ความหนืดนุ่มนะแล้วก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะนี่คือช่วงล่างของตัว GR Sport นะครับ และตัว Shock Absorber กับสปริงเนี่ยของ GR มันยังมีผลในเรื่องของความสูงตัวรถด้วยนะครับ คือโหลดในตัว ตัวนี้ก็จะเตี้ยลงมา ยี่สิบสามมิลลิเมตรก็คือสองเซนสามเนี่ยถามว่าดูออกไหมรู้สึกไหม ก็พอดูออกนะครับ จะเห็นว่าตัว body เนี่ยของ Z พื้นฐานเขาจะได้ wide body คือแก้มมีโป่ง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ลูกกระบะก็มีโป่ง เพราะเอาของตัวสูงมาใช้ มันจะแตกต่างจากตัวเตี้ยทั่วไปนะครับ ตัว standard ทั้งตัวหัวเดี่ยวตัว cab ตัวสี่ประตู ที่แก้มเขาจะไม่มีโป่งแบบนี้ ตัวนี้ พอมีโป่ง นะครับ แล้วมันเตี้ยลง มันก็อมล้อ นะบางคนก็ชอบสไตล์นี้ ถ้าดูจากระยะนะครับที่มันต่ำลงเนี่ยจะเห็นว่ามันอมไปเยอะพอสมควร นะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนแม็กนะครับหน้ากว้างมากยิ่งขึ้น ยางขยายหน้ายางออกไป เพื่อการยึดเกาะหรือเพื่อความสวยงามด้วยเนี่ย ก็ยังไม่ติดนะครับ มันอมไปเยอะอยู่ ไม่ติดนะครับ ไม่ต้องตัดแต่งอะไร นี่คือสิ่งที่ได้เพิ่มมาใน Z Edition ของปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ Z ตัวบนเป็นยังไงครับ โคมไฟหน้าเหมือน Revo ตัวท็อปเลยเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีโคมโปรเจคเตอร์เลนนะฮะ ไม่ใช่ไฟฮาโลเจนแบบเดิมแล้ว เนี่ย Z ตัวใหม่นี่เท่มากนะครับ ไม่มีเหมือนตัวท็อปเขาแค่ไฟตัดหมอกแค่นั้นเองนะ แต่การทำสีเนี่ย มันคือหน้าของตัวตัวไฮเดิมอะครับ เพราะตอนนี้ตัวไฮหน้าก็เหมือน Rocco แล้ว โอ้โห มันอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ย โดยรวมบอกได้ว่าคุ้มนะ ตอนนี้เขาแต่งมาให้เนี่ย ครอบกระจกเป็นแบบโคมรมดำ มือจับก็เป็นโคมรมดำเนี่ย Z Edition นะครับ น่าสนใจ คือถ้า ซื้อรถไปนะครับ ไหนจะผ่อนรถก็เหนื่อยแล้วเนาะ ยังไม่มีงบแต่งรถเดิมๆใช้ได้นะ ปกติเปลี่ยนล้อยางให้สำนักต่างๆนะร้านแต่งจูนช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนโช้คสปริง แต่อันนี้ก็เอาโช้คสปริงของรุ่น จี อาร์ เดิม ซึ่งทางวิศวกรของ Toyota เนี่ยเขาจะมีสำนักที่เรียกว่าสำนัก จี อาร์ แต่งรถจูนรถของเขาเลยเนี่ยเขาจูนมาให้แล้วนะครับในเรื่องสเปค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดิมๆ ระหว่างที่ยังไม่มีงบในการแต่งรถ ได้ล้อลายใหม่ครับ ก็ทำสีมาเลยล้อเนี่ยมันเหมือนลายของตัว จี อาร์ เดิมนะครับ สองจุดแปด นะแต่คราวนี้เขาทำเป็นสีเทามา ก็ถามว่าสวยไหมมันก็ไม่สวย นะฮะก็เปลี่ยนได้ไม่กี่ตังค์นะแต่เรื่องของความปลอดภัย ถ้างบยังไม่ถึงล้อแท้ใช้ของเดิมไปก่อน ล้อเดิมโรงงานเนี่ยเหนียวสุดๆนะครับแต่ด้วยความที่หน้ากว้างของแม็กมันไม่เยอะนะใช้ยางให้มันไปสักหน่อย และ Z Edition รอบนี้ให้ยางดีนะครับ ให้ยางเก๋งนะในสื่อต่างๆที่เขาเขียนรีวิวอาจจะเรียกว่ายางเรเดียน จริงๆมันเรเดียนหมดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเป็น SUV นะครับ แต่เรื่องของโครงสร้างนะฮะก็คือถ้าเป็นยางเก๋งเนี่ยมันจะรับโหลดได้ไม่เยอะ แต่มันจะสวยกว่านะครับ แก้มแล้วก็ตัวหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะเต็มกว่านะแก้มมันจะไม่สูงมากนะลวดลายต่างๆเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ให้เป็น Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับก็ใช้ได้ครับนะใช้ไปก่อนจริงๆบอกเลยว่าปลอดภัยกว่ายางจีน หรือยางเรียกว่ายางแต่งอะที่ไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำนะฮะไม่ใช่แบบมิชลิน Bridgestone Conti อะไรพวกเนี้ยถ้ายังไม่มีงบเปลี่ยนล้อดียางดี ใช้แบบนี้ไปก่อนใช้ได้ปลอดภัยด้วยครับ หลังจากที่ได้รู้เรื่องของการรีวิวรถแล้วนะครับ ข้อมูลตัวรถและเชิงเทคนิค เดี๋ยวไปคุยกับทางผู้บริหารของ Toyota กันครับ ผมนัดไว้นะฮะ ก็คือทางคุณสุปกรณ์รัตนวราหะ รักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เดี๋ยวไปคุยกับพี่ช้างว่าที่มาที่ไปของการอัปเกรด Revo ในปีนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปครับ ผมเห็นในสื่อโฆษณาของ Toyota ครับ เรียกว่า Revo D
ครับผม
มันคือจะเป็น name badge เป็นรุ่นใหม่หรือมันคืออะไรคำว่า Revo D
จริงๆ Revo D จะใช้ในการสื่อสารทางการตลาดครับพี่มินเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า Revo D เนี่ยจะเป็นลักษณะการใช้งานรถกระบะที่ใช้งานส่วนบุคคลใช้งานเหมือนรถเก๋งก็คือจริงๆก็คือสี่ประตูตระกูลสี่ประตูเราทั้งหมด
อ๋อ D ก็มาจากคำว่า Double Cab
Double Cab ใช่ครับใช่ครับ
ผมก็นึกว่ามาจากดีเยี่ยม
<laughs> มาจาก Double Cab ครับ ครับ
Revo D ตัวสี่ประตูเนี่ยทำอะไรไปครับ ถึงกลายเป็น Revo D
จริงๆเราจะเน้นที่การปรับปรุงช่วงล่างนะครับให้มีการใช้งานแบบรถเก๋งแล้วก็พวก safety function ต่างๆที่อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานส่วนบุคคลนะครับ
อ่า อย่างชัดที่สุดเนี่ยคือตัว Z Edition
ใช่ครับ
นะครับ ตัวที่เป็น สี่ ประตูก็จะเข้าเงื่อนไขของ Revo D เลย เพราะว่ามีการอัปเกรดช่วงล่างด้วย
ครับผม ตัวนี้ปรับปรุงช่วงล่างนะครับเราเอาช่วงล่างของ จี อาร์ Sport มาใส่
เดิมเนี่ยเราจะมีรุ่น จี อาร์ Sport ในตัวกระบะนะครับ
ใช่ครับ
เป็นขับ สี่ ตัวสูง
ครับ
นะฮะเครื่องสองจุดแปด
แล้ว
แล้วก็จะมีตัว
ตัวเตี้ยก็มี
ตัวเตี้ยเครื่อง
ก็มีจีอาร์
สองจุดแปด
Sport ใช่ครับ
ซึ่งช่วงล่างเนี่ยมันเป็นช่วงล่างเฉพาะตัว จี อาร์
ใช่ครับ
แต่เดิมเนี่ย Z Edition เราแต่งแบบ cosmetic ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
ครับผม
แล้วคุณอยากจะไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
อ่าอันนั้นก็
ช่วงล่างเซตตามสำนักต่างๆ
แล้วแต่ลูกค้า
ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คือเรา
ใช่ครับ ช่วงล่างจัดการมาให้แล้วเป็น จี อาร์ Sport เพราะฉะนั้นจะได้ทั้งความนุ่มหนึบนะครับการขับขี่ที่นุ่มนวลเหมือนรถเก๋งในขณะที่สมรรถนะก็ดีขึ้นด้วย
ช็อคแอบซอร์เบอร์กับสปริงแหนบเอาของ จี อาร์ ตัวเตี้ยมาใส่ใน
มาใส่เลยครับ
Z Edition ราคาขึ้นเยอะไหม
ใช่ครับ ไม่ขึ้นราคาครับ
เออ ตัวนี้น่าสนใจแล้วนะ
ตัวนี้ไม่ขึ้นราคาครับ
อ่าตัวนี้ขายดีใช่ไหมครับ
ครับผมก็
มันมันแบบ
คาดหวัง คาดหวังยอดขายเหมือน
กลุ่มเป้าหมายของ Z Edition เนี่ยที่พี่บอกว่าขายดี พี่ต้องมีข้อมูลนะที่ผ่านมาใครเป็นลูกค้า
ครับผม กลุ่มเป้าหมายหลักจริงๆจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่เขาอย่างที่พี่มินพูดเมื่อสักครู่เลยครับก็คือเขาจะชอบแต่งรถนะครับเป็นเป็นเทรนด์ของของวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ
เขาไม่แต่งรถเก๋งกันแล้วนะ
ใช่ครับตอนนี้มาแต่งกระบะกันแล้วครับผมแล้วก็จริงๆตัว
เดี๋ยวนี้ก็แต่งกระบะอ่าอ่าโอเค
Z Edition เนี่ยจะถูกใจกลุ่มลูกค้าที่แต่งรถตรงที่โป่งล้อด้านข้างนะครับถ้าพี่มินดูเราจะมีซุ้มล้อที่ที่กว้างออกมาเพราะฉะนั้นรองรับหน้ายางที่ที่เขาจะไปเปลี่ยนกันทั้งแม็กทั้งหน้ายางที่กว้างขึ้น
อืม อ่าโอเค อืม เพราะกระบะทั่วไปถ้าเราไปเห็นรถใช้งานนะครับตัว standard ตัว cab body มันจะไม่ใช่ที่เรียกว่า wide body แบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือตัวแก้มกับตัวลูกกระบะเนี่ยยกมาจากตัวสูง
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าคุณไปเปลี่ยนล้อขยายหน้ายางขึ้นมา มันยังไม่เกินตำรวจไม่จับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่คนซื้อรถพวกนี้บางครั้งเขาก็แต่งเยอะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันต้องรอแหละรอโบนัสถึงรอบอะไรอย่างเงี้ยเดิมๆเนี่ยคุณซิ่งได้เลย
ใช่ครับ
ก็น่าจะถูกถูกใจ
ใช่ครับรอบนี้มาทั้งหล่อแล้วก็ขับดีด้วยนะครับเรื่องสมรรถนะของช่วงล่างนะครับ
นะครับเพราะของเดิมก็ขายดีอยู่แล้ว โอ้
ตัวเครื่องยนต์ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วตัวนี้ก็ จี ดี สองจุดสี่ ลิตรก็ ทราบอยู่แล้วว่า ความแรงพละกำลังมหาศาลเนี่ยนะครับ
จะบอกยังไงกับลูกค้าครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาซื้อรถกระบะกันเนาะ แน่นอนชอบตัวเตี้ยแต่จะเครื่องก็จะได้เป็นตัวมิดนะครับของเราก็ไม่เรียกตัวโลเราสองจุดสี่
ครับ
กับ สองจุดแปด แล้วลูกค้าก็จะดูสเปคในแคตตาล็อกแรงม้าแรงต่างแบบหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแต่ในความเป็นจริงการใช้งานเป็น
ต้องไปลองครับจริงๆอย่าตอนนี้เราก็มีกิจกรรมที่ให้ลูกค้าได้ทดลองนะครับก็จะเป็น Slalom Challenge นะครับที่เดี๋ยววันนี้พี่มินอาจจะ
อ่าอ่า
ลองไปเล่นดูด้วยนะครับก็ด้วยความที่ช่วงล่างเราเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็ตัวขุมกำลังของเครื่องยนต์ จี ดี ตัวนี้เนี่ยที่มีพละกำลังมหาศาลอยู่แล้วเนี่ย น่าจะทำให้ขับสนุกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่กิจกรรมที่ Toyota Alive เองหรือว่าที่โชว์รูมทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในรูปแบบเดียวกันให้ลูกค้าได้ทดลองขับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีกิจกรรมท้าลูกค้ามาลองขับ
ใช่ครับ
ช่วงล่างใหม่ของตัว Z
ครับผม
จัดไปถึงเมื่อไหร่ครับ
เอ่อถ้าที่โชว์รูมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็แต่ว่าที่
อืม
Toyota Alive เนี่ยเริ่มตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมนะครับก็มาทดลองได้ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ที่นี่นะครับแล้วก็ส่วนที่โชว์รูมต่างจังหวัดเนี่ยก็ ผู้แทนจำหน่าย ติดต่อที่ผู้แทนจำหน่ายได้เลย
แล้วมันต่างจาก ทดลองขับ test drive ที่โชว์รูมทั่วไป
อันนี้เรามีรางวัลให้ด้วยครับ ผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดนะครับจะมีรางวัลให้ด้วย
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่าคือปกติคนที่อยู่กรุงเทพสมุทรปราการปริมณฑลมาที่โตโยต้าไลฟ์บางนาเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วแต่ต่างจังหวัด
นะครับ ได้เลย ต่างจังหวัดก็จะมีที่ผู้แทนจำหน่ายที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับที่ที่จัดกิจกรรมนี้ก็ติดติดตามจากทางผู้แทนจำหน่ายนะครับ
คำว่า Slalom Challenge เนี่ยไม่ใช่ขับออกไปวนตลาดอะไรอย่างนี้คือจะต้องจัดเป็นเหมือน
ใช่ครับเราจะมี
เป็น track เป็น mini circuit นะ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องความปลอดภัยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วต่างจังหวัดก็มีของรางวัลให้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคก็ต้องท้าให้เขาไปลอง
ครับ
นะครับชอบคิดกันว่า รถโตโยต้าแบบสวยแต่แต่ง แล้วมันไม่แรง
ต้องลองดูครับ
ต้องลองดูนะครับ
ครับ